มาทดสอบอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับของคุณสมจินเชียงใหม่ เป็นรุ่น POW-HVM3.6H-24V-N ครับตัวนี้ 3,600 วัตต์ระบบ 24 โวลต์เป็นบอร์ด ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเสีย ค่อนข้างเยอะครับมี DC to DC เปลี่ยนไปทั้งหมด 8 ตัว แล้วก็มี IGBT อยู่ 4 ตัวนะครับเปลี่ยนเรียบร้อย 3.2 เลยนี่ป่ะ
3.2 3,000 วัตต์
3,200 วัตต์
3,000 วัตต์ นี่
3,200 VA 3,000 วัตต์ เป็นรุ่น POW-HVM3.2H-24V-N ครับตัวนี้ 3,200 VA 3,000 วัตต์ครับระบบ 24 โวลต์ ก็เปลี่ยนอะไรไปเรียบร้อยนะครับมี IGBT อยู่ 4 ตัวครับเบอร์เดิมก็เป็น 40 แอมป์นะครับ นี่ครับเบอร์เดิมเป็น 40 แอมป์ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น 75 แอมป์เข้าไปเลยเพราะว่าที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นเบอร์ 75 แล้วก็ราคาไม่ต่างกันมากครับก็ใช้เบอร์สูงๆไปเลยนะครับ พร้อมที่จะทำการทดสอบก่อนหน้านั้นก็ใช้ switching ในการทดสอบมีไฟออกเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ต่อแบตเตอรี่ NMC Samsung SDI 94 แอมป์ เพื่อที่จะทดสอบโหลดหนักๆกันนะครับเครื่องนี้ 3,000 วัตต์ครับไม่รู้ว่าจะ overload ได้หรือเปล่าเรามาลุ้นกันครับ ปิดฝาตั้งลุ่ม มันยังกระพริบ
กระพริบได้
กดเตือแสงแจ้งๆเนี่ยมันจะกระพริบ
คืนมันเข้า50เฮิร์ตซ์
<coughs> นั่น
ก็มี50 60หน้าจอ120
เตือแสงมันจ้าอ๋อมันต้องสีขาวโอ้ สีขาวมันจะสั้น สีขาวแจ้งๆนะ ใครให้สั้นมาสั้นหากินมั้ง
ผมหูแล้วว่าน็อตหยัง
ยัง
น็อตนี่
น็อตมีครบก่อน <laughs> ไข่โค้งกับไฟหมด <laughs> นี่ว่า
<laughs> กำมาเดียวอ่ะ
อันใดก็ได้
เนาะ
มันบางงามอ่ะมันอ้า บนนี้ใส่หรือยัง
ใส่บนแล้ว
ใส่ลูกนี้มาเนาะ นี่ให้ช่างโอปิดฝาให้ดูสวยงามครับ เครื่องนี้ได้ตั้งค่าใหม่แล้ว ก่อนหน้านั้นตั้งค่าเป็นแบตเจลนะครับ แล้วก็ตั้งค่าค่อนข้างต่ำ ก็เราก็ได้ตั้งค่าใหม่นะครับ ให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ เอาเปิดเครื่อง ผมดึงโหลดทิ้งไว้ที่ 400 วัตต์ครับ หน้าจอแสดงผล พัดลมทำงาน มีไฟออกมาแล้วครับ แรงดัน 220 230 ครับ ก็เป็นหลอดอยู่ด้านหลังนี้นะครับ มาดูที่แสดงเป็นวัตต์ นี้ใช้โหลดที่ 16% ครับ 479 VA 478 วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ 22 แอมป์ เดี๋ยวผมทดสอบด้านแผงโซลาร์เซลล์ก่อนละกันครับ จ่ายไฟเข้าด้าน PV in
ทอดไหนต้อง
เดี๋ยวขอปิดโหลดก่อนนะครับ จากนั้นจ่ายไฟเข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์ ใส่เข้ามา มีสัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาแล้วครับ รอดูว่ามีการชาร์จหรือเปล่า มีเสียงเตือนมีการชาร์จครับ โอ้ย เบเกอร์มันเด้ง <coughs> เบเกอร์มันน้อยไป สะดุ้งตลอด มันจะเป็นยังนะ ถอด เอาละครับ ระบบ charger ใช้งานได้นะครับ ต่อไปก็จะลองเสียบปลั๊ก AC in นะครับ จ่ายไฟเข้าด้าน AC in ใส่เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ผมจะทดสอบ Overload นะครับ ในการตั้งค่าครับ เราตั้งไว้ถ้า Overload ให้ Bypass นะครับ เดี๋ยวขอปิดไฟในห้องครับ แสงจ้า โอ้ช้ำไปใหญ่เว้ย ได้อยู่ ได้อยู่ กดดูหน้าที่แสดงวัตต์ ครับผมจะจ่ายโหลดที่ ผมจะใช้โหลดที่ 400 วัตต์ครับ เพิ่มไปอีก 2,000 นะครับ เป็น 2,700 ครับขึ้นโค้ด 07 โอ้ ได้แค่ 2,700 ครับขึ้นเตือนมาแล้วตอนนี้ผมลดโหลดเหลือ 2,000 ครับ ทำไมนะครับ อ๋อมันบายพาสเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่เหมือนเดิมหรือเปล่า ปิดโหลดสัก 2,000 ก่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นครับมันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่เหมือนเดิมเมื่อโหลดมี การใช้โหลดน้อยลงครับ เมื่อมีการใช้โหลดน้อยลงครับมันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่เหมือนเดิม อันนี้ไม่กลับนะครับทั้งที่โหลดอยู่ที่0 วัตต์ เอาละจะทดสอบ overload โดยไม่บายพาสนะครับตัดไฟ AC in ออกเลย เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียวครับ ผมจะจ่ายโหลด ผมจะดึงโหลดที่ 2,000 เลยนะครับ โอ้กระชากมาที่ 3,300 วัตต์ ค้างอยู่ที่ 2,050 วัตต์ครับ เปิดอีก 400 เป็น 2,500 โหลดอยู่ที่ 94% เป็นกระแสแบตเตอรี่ 123 แอมป์แล้วนะครับ เพิ่มอีก 500 ใช้โหลดอยู่ที่ 114 ปิดโอ้ตัดสักกำ ตัดที่ 114% นะครับแต่ไม่รู้ว่า เราใช้ไปกี่วัตต์ครับเดี๋ยวลองใหม่ครับปิดเครื่อง ปิดโหลด เอาค้างโหลดไว้ที่ 2,000 แล้วกันนะครับเปิดเครื่องใหม่ มีการกระชากนะครับขึ้นโค้ด07ตัดเหลือ04ครับแรงดันแบตเตอรี่ต่ำ เป็นไรนะครับเมนู29เราตั้งค่อนข้างจะสูงนะครับเดี๋ยวลองไปตั้งใหม่นะครับ ให้มันหนีแรงดันแบตของผมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ แบตเตอรี่ผมต่ำนะครับ ตั้งไว้20ละกันนะครับ โหลดอยู่ที่94 98 แอมป์ 2,002 วัตต์นะครับ 2,020 วัตต์ โหลดอยู่ที่ 75% เพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ นี่โหลดเป็น 94% เดี๋ยวจะทดสอบเหมือนเมื่อกี้นะครับ ดูว่าใช้โหลดเท่าไหร่ เพิ่มอีก500ปิด อยู่ที่ 2,980 นะครับขึ้นโค้ด07เดี๋ยวผมจะ เล่นพิเรนนะครับเพิ่มอีก1,000ครับ ใส่อีก500เดี๋ยวรอ อ้าวเปิด เป็น 3,450 ครับ เอาเปิดให้ตัดเลย ครับ 3,450 วัตต์ จะกระพริบอยู่10 ครั้งนะครับแล้วก็ดับไป นะครับทดสอบ ให้มันเกินนิดนึงนะครับ ถือว่าใช้งานได้แล้วสำหรับเครื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ของผมด้วยครับช่างเอ๋ลำพูน แล้วก็ช่างเอ๋ลำพูน2รวมไปถึงช่างเอ๋ลำพูนแฟนเพจทาง Facebook ครับผมสวัสดีครับ